วันนี้งดออกไปไต้หนูหนึ่งวัน ที่วัดโฆษาบ้านเรา ครูบาจ้างหมอลำคณะใหญ่มาครับ วันนี้งานวันสุดท้ายด้วย วันสุดท้ายนี่แหละมันสุดละ ถ้าเป็นสมัยก่อนนะ พวกแถวบ้าน ใครมีเรื่องไม่พอใจอะไรกัน จ้องแต่จะเอากันตามงานวัดนี่แหละ เราก็ไม่เข้าใจนะ วันปกติเนี่ยเหมือนไม่มีอะไรกัน แต่พอมีงานวัดงานบุญมีหมอลำเท่านั้นแหละ เลือดนักสู้มันกำเริบ แต่เดี๋ยวนี้เรื่องชกต่อยเบาลงละ ไม่ค่อยมีละ เราก็ว่าไปเที่ยวอะไรเนี่ย ไปเอาเฮฮากันดีกว่า ยิ่งเดี๋ยวนี้นะ ถ้าเกิดมีเรื่องกันในงานน่ะ โดนถ่ายได้ โดนจับได้ เสียค่าปรับแน่ วันนี้ที่สโมสรผู้บ่าวไทบ้านเรา ก็มีนัดรวมตัวกันก่อนออกไปดูหมอลำ ทำแกงกะทิปลาไหลกินกันก่อน ถือเป็นการซอฟต์ดริงก์กันเบาๆก่อนไปงานด้วย แบบว่าพอไปงานได้ที่พอดี นี่แก๊งผู้บ่าวไทบ้านเราพอรวมตัวกันก็เยอะอยู่ แต่ถ้าเทียบกับสมัยก่อนตอนนี้ถือว่ายังน้อย เพราะว่าพอเวลาผ่านไป หลายคนก็ต้องเข้าเมืองกรุง ไปหางานหาการทำ นู่นแหละจะได้กลับมาทีก็ช่วงเทศกาลวันหยุด นี่แหละ ถ้าใกล้ๆนี่ก็ปีใหม่นี่แหละ รวมตัวกันอีกทีนึง กินแกงปลาไหลอะไรเสร็จเราออกมาก่อน มาหาเดินเล่นในงานก่อน